สวัสดีครับ FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชม ก่อนอื่นก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ เจ๊านี้เป๋นเจ๊าวันตี้ 22 เดือนธันวา เป๋นวันจันทร์ ต๋อนนี้เวลาก็ 7 โมงป๋าย ขึ้นมาแอ่วดอย มาเก็บบ่ากอก ก็เลยลวดมาแอ่วตี้ป่างัวของน้องบ่าว ตี้เก่าตี้เดิม เนี่ย ชมบรรยากาศในแหล่งงัว เดี๋ยวจะปาไปผ่อของดี ไปผ่อของดีเนาะ นี่แหล่งงัว ชมบรรยากาศแหล่งงัวก่อน ฟาร์มสามารถ งัว 100 กว่าตั๋วครับ นี่ นี่ หันยัง นี่ละ นี่ละ นี่ไงครับของดี โบราณเปิ้นฮ้องว่าไม้
เนี่ย ไม้ประตูผี
นี่
เป๋นไม้มะขาม
ไม้ประตูผี
โบราณเปิ้นเอาไว้ประตูบ้าน ไม้
เรียกอีกอย่างว่า
แล้วก็ไม้ประตูเงินประตูทองนั่นนะ เนี่ย เป๋นไม้มะขาม
คนมันสรรหา
เจ้าว่าจะขายนี่ ใครสนใจ๋
ไปตัดมาปลูกมาอยู่ในบ้าน นี่ต้นมะขาม
มาขุดเอาเองนะ
ต้นนี้เป๋นสองอย่างบาท ตึงไม้ประตูผี แล้วก็ไม้แทงไม้ นี่สังเกตไม้แทงไม้เป๋นอย่างไร
ไม้แทงไม้เนี่ย สองอย่างบาททีเดียวนั่นนะ
คนละกิ่ง แต่แหมกิ่งเขามาแตงเข้าหากั๋น
คนละกิ่ง แต่กิ่งไม้แทงไม้ แตงเข้าหากั๋น ไม้แทงไม้
เป๋นของมงคล
ประตูเงินประตูทอง
ป้องกั๋นคุณไสยสะปะสะเปด
ของโบราณแต่ก่อนนะนี่นะ
ประตูเรียกเงินเรียกทอง
เรื่องฮู้ราวอย่าง
พ่องก็ว่าไม้ประตูผี เนี่ย ใครสนใจ๋นะเนี่ย ขุดไว้ เปิ้นขายเหมือนกั๋นนะ
บ้าน
มีสามกิ่ง ตัดเนี่ย ตัดนี่
ตัดนี่กระถางตั้งโชว์ไว้หน้าบ้าน
ไปตั้งโชว์ในบ้าน กระถางดอกไม้ตั้งตกแต่งสวนเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับ
หากมัน
ใครสนใจติดต่อได้นะครับ